สวัสดีครับผมจูเนียร์คลิปฮาครับผมวันนี้นะครับเกม Pokemon Go ครับผมเปิดให้เล่นในไทยแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับผมเล่นตอนกลางคืนนี่แหละครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับผม เข้าแอปเลยนะครับผม เข้าสู่เกมนะครับ โอเคมาแล้วนะครับผมอ่าบูทเข้าเกมแล้วนะครับเดี๋ยวรอมันโหลดนิดนึงนะครับผม อ่าโอเคนะครับเราก็จิ้มโอเคไปนะครับผมนี่อ่าได้แล้วนะครับผมนี่ ได้แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตามหาโปเกมอนกันเลยครับผมไปกันเลยครับ ไปเลยครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยนะครับผมอ้าวเจอหนึ่งตัวครับผมตรงนี้นะครับผมอ้าวซอยข้างๆนี้นะครับเราเลี้ยวไปเลยนะครับ เฮ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นครับโอ้โห เจอแล้วครับ อยู่ตรงนู้นครับผมเฮ้ยจับมันจับมัน จับมันดิ <laughs> อยู่ตรงนู้นครับ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับหนูครับผม เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เอาอย่า ได้แล้วครับผมนี่ โอ้โห งอได้แล้วนะครับ นี่ครับผมตัวแรกนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหา ตัวที่สอง ต่อ นะครับผมไปไปกันเลยครับ ไปเลย เฮ้ยตอนนี้ครับมีเหมือนตัวโปเกมอนนะครับเอ้ยใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอ่าตัวปิกาจูนะครับเราไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับนี่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเราจะจับมันเลยนะครับผมมา ปึ๊บโอเคมาแล้วโอ้โหตัวอะไรไม่รู้ครับนกนะครับไม่ใช่ปิกาจู จับมันสิจับมันเอ้ยไม่ได้ งี้มั้งเอา ยังไงวะเนี่ย ไม่ได้ครับ โอ้โหยากมากเลย เอ้ย นี่ครับ ได้แล้วครับผมอ๋อได้อีกตัวนึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค อ่าได้อีกตัวแล้วนะครับผมอ่าโอเคครับก็ได้ตัวนกไปนะครับผมนกอะไรไม่รู้นะครับนี่นกตัวนี้ นะครับผม ก็สวยงามครับนะครับเราไปหาต่อกันเลยนะครับผมวันนี้ภารกิจของเราก็คืออ่า หา ให้ครบห้าตัว โอเคเดี๋ยวเรามา จับเลยนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้มีอะไรโชว์ขึ้นมาเพิ่มนะครับอ่าอัพเป็นเลเวลสามนะครับ โอเคครับโปเกมอนอยู่ตรงนี้ครับจับเลยครับ โอเคครับได้นะครับอ่านกตัวเดิมนะครับผมมาเริ่มจับกันเลยครับ อือหือโยนเร็วไปมันต้อง อ่ากะจังหวะให้ดีนะครับนี่ครับอือหือ ได้แล้วนะครับผมอือเอาละครับ นี่ งอ สุดยอดเลยนะครับ โอเค นะครับผมอ่าเป็นนกตัวเดิมนะครับชื่อพิทเกเอยพิทเกนะครับผมไม่ใช่พิทเกพิทเกนะครับผมผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่าอ่านว่าพิทเกประมาณนี้นะครับอ่าโอเคครับเหลืออีกสองตัวนะครับเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มเลยนะครับ ไปต่อเลยครับ โอเคอ่า ต้อง หัวมุมเหมือนในแผนที่พอดีเจอแล้วครับเจอแล้วด้านหลังเราเองครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยโอเคจับเลยนะครับ นี่ครับอือหือติดนะครับผม จัดการมันนะอือหือนี่ ทีเดียวได้เลยนะผมอยู่ตรงนี้มันเปิดโหมดกล้องไม่ได้นะครับโทรศัพท์มันไม่รองรับนะครับ อ๋อ ไอ้ยะได้มาแล้วนะครับนี่ โอเคครับอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็ทำ เก็บไปได้แล้วสี่ตัวนะครับผมตอนนี้เหลืออีกสองตัวนะครับเอ้ยเหลืออีกตัวเดียวนะครับอ่ะ เราไปกันเลยครับไป หลังบ้านกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาจนสุดหมู่บ้านแล้วนะครับผมเราก็ไม่เจอกับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเหลือตัวเดียวนะครับเราได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับนี่ เรายังหาไม่เจอเลยนะครับโอ้โห ไม่มีเลยนะครับทำไมนะครับเราอยู่ตรงสุดหมู่บ้านตรงนี้แล้วนะครับ ไม่มีเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปที่ อ่าสตูดิโอของเรานะครับเผื่อเจอ อยู่ตรงนั้นนะครับผมปาเราย้อนกลับเลยครับ อยู่ในนี้นะครับผมซอยอาจจะมืดๆหน่อยเดี๋ยวเราเข้าไปจับกันเลยนะครับไปไปเลยครับผม อ่าอยู่อยู่ประมาณปากซอยนะครับผมก็ แถวนี้นะครับ โอเคเราหมุนแผนที่ตามนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับโอเคอยู่ประมาณข้างข้างหน้านะครับเราไปข้างหน้าอีก อยู่ตรงนี้ครับโอเคครับเราจะจับมันแล้วนะครับผม โอเคโอ้โหมาแล้วครับผม จับเลยครับนี่โอ้โหไม่ได้นะพลาดไหมครับปึ๊บ นี่ แหมเล่นยากจริงนะครับตัวสุดท้ายของเราวันนี้นะเป็นหนูนะครับผมอันนี้ เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมโอ้โห นี่ครับจับไปแล้วนะครับงอ นี่นะครับตัวสุดท้ายนะครับผม โอเคนะครับผมเราย้อนกลับไปที่สตูดิโอของเราเลยนะครับผม ไปเลย อ่ะ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่สตูดิโอของเราแล้วนะผมอ่ากลับมาที่สตูดิโอของเรา <laughs> ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงบ้างครับกับการเล่นเกม Pokemon Go ในเมืองไทยครับผมและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไปเล่นต่อครับผมสนุกมากครับ